คาบชุมนุมค่ะ
ค่ะมีคาบชุมนุมคาบ
ชุมนุมสัปดาห์ละครั้ง
สัปดาห์ละครั้ง
สัปดาห์ละครั้งใช่ค่ะ เด็กก็จะได้เจอแล้วก็จะได้เรียน สิ่งเหล่านี้
ต่อหนึ่งคาบเรียน
หนึ่งใช่ค่ะ
หนึ่งสัปดาห์ต่อหนึ่งครั้งสัปดาห์ละครั้ง
สัปดาห์ค่ะ แต่ว่าเป็นกิจกรรมที่เด็ก
แล้วถ้าสมมุติเด็กเยอะแล้วครูดูแลกี่คนนะคะ
ก็อย่างชุมนุมนึงเนี่ยข้อตกลงของเราก็คือ25 คนต่อ1 ชุมนุมเพราะฉะนั้น
ก็จะได้ไม่เกิน 25 คน คือจะบังคับไว้ว่าไม่เกิน25แต่ถ้าเกิดว่ามากกว่านั้นก็
ค่ะ ใช่
จะเลือกดูอีกทีค่ะว่าอย่างที่บอกค่ะว่าบริบทอะค่ะเราสามารถเปิดได้ไหม
ก็คือเด็ก คุณครูก็จะเป็นหน้าที่ของคุณครูที่ว่าจะต้องตรวจสอบด้วยนะว่าเด็กมากไปไหมน้อยไปไหมแต่ละชุมนุมที่เลือกมาอย่างเช่น เลือกคณิตศาสตร์80คนอย่างเงี้ย ค่ะแต่ว่ามันจะเยอะไปเพราะครูคนหนึ่งมาเป็นที่ปรึกษาหรือ2คน80คนต่อครู2คนจริงๆมันก็เกินแล้วนะคะก็จะตัดตามสัดส่วนคือเราไม่ได้ตัดแต่ว่าเราจะคุยกับเขาว่าหนูยังมีตัวอื่นที่หนูชอบไหมหนูยังอยากจะเปลี่ยนไหมชุมนี้น่าสนใจไหมอะไรเงี้ยค่ะก็จะมีการคุยกันก่อนที่จะไปตัดชื่อเธอเกินนะเอาชื่อไปใส่ชุมนุมนะเอาชื่อใส่ชุมนุมนี้เราจะไม่ทำแบบนั้นค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นกระบวนการที่เราเริ่มลงมือทำ
แต่ถ้าเด็กรักชอบที่อยู่ชุมนุมนี้ก็จะให้เขาถึงแม้ว่าจะเกินใช่ไหม
นะคะ ถ้าเกินไม่มากเราก็จะเหมือนกับหยวนนะคะก็โอเคอย่าง30คนได้
ไม่มาก ก็อาจจะเพิ่มครูที่ปรึกษาเป็น2คนก็คือให้เด็ก่เลือกต้องเลือกครูที่ปรึกษา2คนเด็กก็จะไปหาว่าจะเลือกใครเป็น
ค่ะ ใช แล้วก็จะมีอีกกรณีหนึ่งใช่ไหมคะที่คุณครูที่ปรึกษาไม่มีใครเลือกเลย
ถ้าเด็กมากก็
อืม
แล้วอย่างนี้ทำไง
ทำไง
ก็จะมีแต่อย่างชุมนุมหนึ่งอ่ะเด็ก40คน30คนนี้ใช่ไหมคะแต่อยากได้ครูที่ปรึกษาคนเดียวก็จะมีการจัดคุณครูที่ปรึกษาเข้าไปช่วยเหมือนกับช่วยเหลือช่วยดูแล
ช่วยเหลือดูแล
กับชุมนุมนั้นที่มีเด็กเยอะ
<laughs> แล้วครูที่เด็กไม่เลือกอะเขาไม่ได้นั่นเหรอ
ๆไม่หมายถึงว่าไม่รู้สึกอะไรทำไมไม่เลือกฉันอะไรเงี้ย
เออ
พอดีที่ชุม
<laughs> มีการส่งแบบสอบถามให้เด็ก
ส่งแบบสอบถามใช่ค่ะใช่อันนี้ก็มีการสอบถามเหมือนกันว่าคุณครูรู้สึกยังไงไหมอะไรเงี้ย
<laughs> ใช่ไหมเออใช่ อ่าอ่าอ่า
ถ้าเป็นตามหน้าที่ภาระงานเขาก็บอกว่าเหนื่อย
อาจารย์สงสัยว่าทำไมถึงตั้งชื่อว่าพอดีที่ชุมนุม
ก็ กิจกรรมทางด้านนี้ค่ะเราอยากให้เกิดความหลากหลายในเรื่องของการนำเสนอเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงก็เลยเป็นกิจกรรมทางวิชาการกิจกรรมหนึ่งที่เราต้องการนำเสนอในเรื่องของเรียนของเราค่ะก็เลยมาหยุดอยู่ที่ชุมนุมก็เลยกลายเป็นว่าพอดีอยู่ที่ชุมนุม
ไม่ใช่ชุมนุมเดียว
ไม่ใช่
มีหลายๆชุมนุม
ค่ะใช่ อย่างเช่นเพลงชอย
เพลงชอยนะคะเด็กก็จะเลือกใช่ชมรมจิตอาสา
จิตอาสา ค่ะ
คณิตคิดเร็วธรรมะเดอะสตาร์ก็จะมีที่เด็กตอนนี้ที่เปิดอยู่
วิ่งดี
ประมาณ50ชุมนุม
ค่ะ
ประมาณนั้น
ที่มี
ก็แปลว่าทุกชุมนุมจะต้องใช้หลัก ปรัชญาคือพอเพียง
ใช่ค่ะแล้วก็เด็กในชุมนุมเนี่ยทุกชุมนุมจะต้องมีการวิเคราะห์ว่าทำไมคุณถึงเปิด
ใช่ จะต้องวิเคราะห์ออกมาให้ได้ว่า